มีธุรกิจออนไลน์ ออฟไลน์ มีฐานข้อมูลลูกค้า มีสินค้า มีทีมงานขายหรือไม่มี มีไอเดียอยากทำ Telemarketing Call Center เริ่มจากศูนย์ไม่มีโนว์ฮาวโค้ชตุ๊กมี How to ให้ค่ะ จากที่โค้ชตุ๊กเปิดสอนหลักสูตร Telemarketing มา ยี่สิบสาม รุ่น ลูกศิษย์มักจะเล่าปัญหาและขอคำแนะนำอยู่เสมอ ทำให้โค้ชได้ตกผลึกหลักสูตรสำหรับเจ้าของธุรกิจและผู้บริหารนี้ขึ้นมา นั่นก็คือหลักสูตร Telemarketing Call Center Management ที่จะช่วยให้ท่านมีองค์ความรู้ และวางแผนบริหารจัดการให้เป็นระบบอย่างมืออาชีพ เพื่อให้ท่านนำไป set up ทีมหรือวางแผนให้ทีมดีขึ้น และแก้ปัญหาได้อย่างถูกทิศทางโค้ชตุ๊กจะพาทำเวิร์กช็อปจากเคสของท่าน เพื่อให้สามารถนำไปใช้กับทีมงานได้จริง ไปฟังเสียง feedback จากลูกศิษย์กันดีกว่าค่ะ
Telemarketing ค่ะมีความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
มันดีตรงที่ว่าเราเข้าใจแผนบริหารทั้งหมดทั้งโครงสร้างเลยนะคะ เราจะบริหารจัดการ telesales ของเรายังไง
ที่สำคัญนะคะลดต้นทุนการยิง ad ของเราเนี่ยไปได้มาก ๆ เลยค่ะ
อยากจะแนะนำนะครับ อยากจะมีทีม Telemarketing นะครับไปเรียนกับโค้ชได้เลยครับ
เพียงลงทุนค่าหลักสูตร หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แลกกับการประหยัดเวลาและได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้น แล้วพบกันค่ะ